สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันเสาร์ที่ สอง กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้มามี Oscar ก็มาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเหมือนเช่นเคยนะคะ จะบอกว่าต้อนรับต้นเดือนกันยายนด้วยการปรับลดลง แม้แบบนี้ชาวนาเราก็ใจเสียนิดนึงนะ เออนะ หลายจังหวัดก็ทุกคนค่ะลดลงมา สองร้อย ห้าร้อย บ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงไปแต่ละจังหวัดแต่ละรายการนะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆเรื่องราวใหม่ๆเนาะ มาเริ่มรายการแรกกันเลยค่ะ ข้าวเปลือกเจ้านาปรังนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท จังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท จังหวัดกำแพงเพชร หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดสุโขทัย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดอุทัยธานี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดนครปฐม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทค่ะ รายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกหอมมะลิปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่น สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาท ปรับลดลงมาจากเมื่อวาน สี่ร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปรับลดลงมา หนึ่งร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกปทุมธานีนาปลังนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปรับลดลงมาจากเมื่อวาน สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ปรับลดลงมา หนึ่งร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปรับลดลงมา หนึ่งร้อย บาทค่ะ จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมาข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ปรับลดลงมา ห้าร้อย บาทค่ะ จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดมุกดาหาร เก้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท รายการต่อมาเป็นรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปลังค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นเก้าร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท และจังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ปรับลดลงมา สองร้อย บาทจากเมื่อวานค่ะ ทุกคนค่ะมามี่ได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ ทุกรายการค่ะ อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มามี่ Oscar ด้วยค่ะ ชาวนาคนนี้จะได้มีแรงมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย